นางสงกรานต์ ปี 2567 คือใคร และจะเกิดอะไรขึ้นกับปีนี้ เรามาดูกันเลยครับ ตามตำนานเรื่องเล่านั้น นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม หรือท้าวมหาสงกรานต์ และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราช สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด6ชั้น ซึ่งนางสงกรานต์ จะมีหน้าที่รับศีรษะของท้าวกบิลพรหม แห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือกล่าวได้ว่าเป็นวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน หากวันสงกรานต์ตรงกับวันใด ก็ให้นางสงกรานต์ ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่สงกรานต์ทั้งหมด ซึ่งมี7พระองค์ โดยนางสงกรานต์ปี 2567 นี้มีนามว่า นางมโหธรเทวี ทรงพหุรัตน์ ทัดดอกสามหาว คือดอกผักตบชวา อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตา มาเหนือหลังมยุราปักษาหรือนกยูงเป็นพาหนะ ซึ่งวันสงกรานต์ปีนี้ ปี 2567 คือวันที่ 13 เมษายนซึ่งตรงกับวันเสาร์ นางมโหธรเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อังคารเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก300 หา ตกในเขาจักรวาล120 หา ตกในป่าหิมพานต์90 หา ตกในมหาสมุทร60 หา ตกในโลกมนุษย์30 หา เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีตุล ชื่อวายโย เป็นธาตุลม ซึ่งจะมีน้ำพอประมาณ พายุจะแรง เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำ7ตัว ทำนายว่า ฝนจะแล้ง ให้ระวังพืชผลจะเสียหาย บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม จะฆ่าฟันกัน จะนิราศจากกัน จะชิบหายเป็นอันมาก สงกรานต์ปี 2567 นี้ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้ง ให้ระมัดระวังเรื่องการขับรถให้เป็นพิเศษ ให้ควบคุมอารมณ์ให้ดี อย่าตกอยู่ในความประมาท ต้องมีสติให้มาก ทั้งการขับรถและการควบคุมอารมณ์ อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่าย จะเกิดการทะเลาะได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีก งดการโต้เถียง อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ง่ายเช่นกัน ข้าวจะยากหมากจะแพง ราคาอาหารน้ำมันจะขึ้น ปีนี้มีโอกาสเกิดสงครามได้สูง และเนื่องด้วยวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 จะมีสุริยุปราคาเต็มดวง พาดผ่านประเทศสหรัฐอเมริกา จะเกิดสงครามและภัยพิบัติทางฝั่งอเมริกาและฝั่งยุโรป และฝั่งตะวันออกกลาง ส่วนฝั่งเอเชียจะปลอดภัยจากสงคราม แต่จะมีผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจ ข้าวของจะแพงขึ้น แต่สามารถรอดพ้นไปได้ ประเทศไทยหากประหยัดและอดทนก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ยาก ปีนี้ วันอังคารเป็นวันธงชัย วันพฤหัสบดีเป็นวันอาทิตย์บดี วันจันทร์เป็นวันอุบาท วันเสาร์เป็นวันโลกาวินาศ ปีนี้หากจะทำการมงคลออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่ให้ยึดถือวันตามนี้เป็นหลัก